เทศบาลเมืองป่าตอง จัดการแข่งขันกีฬาฟุตบอล รายการเทศบาลเมืองป่าตองคัพ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถือเป็นอีกหนึ่งโครงการ ด้านการพัฒนาส่งเสริมคุณภาพชีวิตและสังคม ของคณะผู้บริหารเทศบาลเมืองป่าตอง โดยการนำของนายเฉลิมศักดิ์มณีศรี นายกเทศมนตรีเมืองป่าตอง ด้วยความมุ่งหวังในการใช้กีฬาฟุตบอล เป็นสื่อกลางในการส่งเสริมให้เด็ก เยาวชน ประชาชน รักในการออกกำลังกาย และเล่นกีฬา และที่สำคัญคือ การใช้กีฬาฟุตบอล เป็นสื่อกลางในการสร้างความรัก ความสามัคคี ระหว่างพี่น้องประชาชนชุมชนต่างๆ ในพื้นที่ตำบลป่าตอง โดยการแข่งขันฟุตบอลเทศบาลเมืองป่าตองคัพในครั้งนี้ มีทีมเข้าร่วมการแข่งขันจำนวน สิบห้า ทีม แบ่งการแข่งขันออกเป็น สาม ประเภท คือประเภทถ้วยกอ จำนวน ห้า ทีม ประเภทถ้วยขอ จำนวน สี่ ทีม และประเภทถ้วยคอ จำนวน หก ทีม แข่งขันระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม จนถึงวันที่ สิบสี่ สิงหาคม ที่สนามกีฬาแหลมเพชร เทศบาลเมืองป่าตอง ชิงเงินรางวัลรวมกว่า หนึ่งแสนสี่หมื่น บาท
ด้วยจงรักภักดีในพระเมตตา เหล่าไพรฟ้าข้าแผ่นดิน
และนี่คือการแสดงพิธีเปิด
ถิ่นสยา
การแข่งขันฟุต
ม
สองหนึ่ง